คุยกันคือวันหยุดนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะฮะที่ 12 นะครับพรุ่งนี้วัน สงกรานต์นะฮะวันปีใหม่ไทยนะครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้ประวัตินะฮะบางทีเวลาวันเทศกาลเนี่ยก็จะมีประวัติเยอะแยะหมดนะฮะ ทั้งในอินเทอร์เน็ตทั้งในทีวีนะฮะอะไรเต็มหมดครับฉะนั้นเราก็ต้องพูดถึงประวัติเนาะแต่ว่าเราพูดถึงเรื่องว่า เราควร รับอะไร ดีๆหรือปล่อยอะไร ที่ไม่ดีดีกว่านะฮะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นใน วันปีใหม่ ยกตัวอย่างนะครับปีใหม่สากลนะครับ เราก็ ต้องการทำนู่นทำนี่ท่านทำนั่นนะครับแต่ว่าถ้าของไทยนะฮะ เราดูอย่างหนึ่งนะครับว่า ช่วงการเริ่มต้นนักษัตรก็คือเริ่มต้นราศีอ่ะผมต้นราศีนะครับ เราส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ราศีเมษใช่ไหมฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นเดือนที่พระอาทิตย์ร้อนแรงที่สุดนะครับ ดาวอาทิตย์โคจรเป็นมหาอุดนะฮะในวันที่13นะครับ แปลว่าในช่วงเดือนที่พลังงานแสงอาทิตย์ร้อนที่สุดนะฮะเขาจะเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตใหม่ๆนะครับสมัยโบราณนะฮะเราไม่ได้มี หลอดไฟแสงไฟหรือไฟฉายหรือพวกโคมไฟนะฮะ ช่วงกลางคืนเนี่ยผีดุนะครับ หรือช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับพวกสัตว์มีพิษต่างๆมาเยอะนะครับหรือภัยต่างๆมาเยอะนะฮะ สมัยก่อนเวลาที่เขา จะตีค่ายนะฮะหรือว่าจะรบนะครับส่วนใหญ่ก็จะตีตอนคืนนะฮะหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับบางทีเป็นช่วงที่แบบตีสองตีสามนะฮะกำลังใกล้จะตื่นแล้วเนี่ยร่างกายมันยังไม่พร้อมนะฮะหรือบางทีหลังพระอาทิตย์ตกดินกินข้าวเสร็จอิ่มๆใหม่ๆนะฮะกำลังง่วงงงเงียนะเขาก็ทำการถูกตีค่ายนะฮะเขาก็จะปล้นค่ายประมาณนี้นะครับฉะนั้นก็เลยก็บอกว่าช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินหรือกลางคืนเนี่ยในสมัยโบราณนะครับมันน่ากลัวมากนะครับมันพร้อมที่จะ ล้มหายตายจากนะฮะหรือว่ามีภัยต่างๆนานาได้เลยนะครับฉะนั้นเขาก็เลยดูว่า ฝั่งตรงข้ามของช่วงภาวะมืดหรือกลางคืนนะฮะยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่ กลางวันสั้นกลางคืนมันยาวโอ้โหยิ่งน่ากลัวใหญ่นะครับถ้าดูในเรื่องของ จิตวิญญาณภูตผีเนี่ยนะฮะหลังพระอาทิตย์ตกดินนะฮะเขาจะออกมานะครับ เพราะว่ามันเป็นความมืดความเย็นนะฮะมันเป็นพลังงาน เหมือนกับด้านลบนะครับกลางค่ำกลางคืนนะฮะ ฉะนั้นนะฮะ พอ ฝั่งตรงข้ามของความเย็นจะเยือกกลางค่ำกลางคืนมืดมองไม่เห็นนะมันคือฝั่งที่สว่างที่สุดนะครับร้อนที่สุดนะฮะ แสงจ้าที่สุดนะฮะเนี่ยฮะคือจุดเริ่มต้นแห่งพลังงานหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับซึ่งโดยรวมนะฮะถ้าในราศีเนี่ยมันก็อยู่ในราศีเมษนะครับในกลุ่มราศีเมษคือโดยเฉพาะ ตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะฮะโคจรเป็นมหาอุดนะครับคือเข้มแข็งแข็งแรงแรงจ้าที่สุดแล้วนะฮะ ก็คือตั้งแต่วันที่13 มกรานะฮะเป็นต้นไปนะฉะนั้นนะฮะมันก็เข้าสู่จากนี้ไปเราเข้าสู่ช่วง พลังงานบวกสูงที่สุดนะครับฉะนั้นก็เลยว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะฮะ มันควรทำอะไรบ้างนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับนี้หรือบางทีบางคนอาจจะ ยืดหยุ่นนะฮะนิดหน่อยนะครับหลังสงกรานต์บ้างบางคนเขาไม่ได้หยุดนะครับ ควรทำอะไรแล้วก็ไม่ควรทำอะไรบ้างนะครับในสงกรานต์นี้แล้วก็หลังสงกรานต์นี้นะครับโอเคนะฮะ ก็คือสงกรานต์นี้นะฮะบวกไป1เดือนเพราะว่าดาวที่โคจรเป็นมหาอุดนะครับมา โอเคนะครับ นี่ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามีหรือเปล่านะ คุยกันคือหยุดเหมือนไม่คุ้นนะ ไม่คุ้นจำไม่ได้ <laughs> โอเคเราให้ฟังเฉยๆผมนึกเอ๊ะเราคุยกันตอนคืนล่าสุดเมื่อไหร่จำไม่ได้นะครับโอเคนะฮะมาคุยกันต่อนะฮะ แล้วก็นะครับอย่างแรกครับมันต้องเรียก how to ทิ้ง <laughs> ง่ายๆคือ เราต้องรู้วิธีหรือรู้ว่าควรทิ้งอะไรนะฮะในช่วงเทศกาลใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ความร้อนแรงของดวงอาทิตย์นะฮะมันสามารถ สร้างคนหรือจัดการสิ่งไม่ดีออกไปได้นะครับเขาได้มองว่าเราควรทิ้งอะไรที่มีพลังงานลบ ในบ้านเราในห้องเราออกไปนะฮะ อะไรที่บ้างที่มีพลังงานลบนะครับบอกอะไรที่ไม่ใช้นะฮะ อะไรที่แตกหักร้าวเสียนะครับเขาส่วนใหญ่เขาไม่ใช้กันนะฮะ เหมือนกับแก้วนะฮะแก้วที่เพื่อนๆเคยเห็นไหมแก้วใหม่ๆบางทีแบบเอาไปซ้อนกันนะฮะแล้วมันเอาไม่ออกเนี่ยนะฮะคนสมัยโบราณนะ เขา ทิ้งนะ แต่มันไม่ออกจริงนะเพื่อนๆเคยเจอไหมเอาก็ไม่ออกถ้าจะบิดจนมือจะกลัวจะแตกคามือก็อันตรายนะฮะ นี่ครับก็ว่าอะไรที่มันคาราคาซังอะไรที่มันใช้ไม่ได้ อะไรที่มันแตกร้าวนะฮะส่วนใหญ่เขาก็ไป บริจาคกลับไปทิ้งนะฮะบริจาคคือบางทีมันยังพอใช้ได้นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะใช้ ก็เอาไปทิ้งนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งพลังงานลบหรือสัญลักษณ์แห่งพลังงานลบนะฮะแม้เหมือนสักครู่นี้อะไรที่มันเอาไม่ออกมันพังแล้ว หรือบางทีเสียดายนะฮะเพื่อนเคยมีไหมบางบ้านผมว่ามีนะเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างพวกนาฬิกา นะฮะนาฬิกาบางทีนาฬิกาแบบ มันไม่ใช่ของเก่านะฮะมันเป็นของใหม่แหละแต่ว่ามันใช้ไม่ได้เปลี่ยนถ่านแล้วเปลี่ยนถ่านอีกนะฮะ บางคนก็เก็บไว้นะครับเนี่ยฮะเขาเรียกว่าสัญลักษณ์พลังงานลบนะฮะมันไม่ใช่มันไม่ดีนะ เราก็เรียกว่ามันไม่เหมาะกับการอยู่ในบ้านนะฮะสิ่งใดที่ไม่ใช้แล้วสิ่งใดที่ใช้ไม่ได้แล้ว เราจะรอจนกว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยมีอุปกรณ์หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ไหมฮะ คิดอะไรไม่ออกก็ลองดู ห้องเก็บของของเรานะฮะหลายอย่างเรารู้ว่าเราไม่ได้ใช้มาเป็น10 ปีแล้วแล้วเราก็ไม่รู้เราจะใช้อีกเมื่อไหร่นึกออกไหมฮะ เนี่ยครับอะไรที่เราไม่ใช้แล้วเอาไปบริจาคมันจะเป็นพลังงานบวกทันทีเราได้บุญไง เราจะแปลพลังงานลบเป็นพลังงานบวกพอดีครับเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเทศกาลนะฮะใหญ่ๆแบบนี้นะฮะสงกรานต์นี้นะครับก็เหมาะ กับการหาอะไรที่เอาไปทิ้งนะครับหรือเอาไปบริจาคนะฮะ บางคนก็มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะบางอย่างที่มันแบบมันเสียนะฮะบางบ้านแบบเสียดายนะครับเพื่อนไหมเสียดายก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าถ้าจะบริจาคหรือทิ้งก็เสียดาย จะให้ ใครนะฮะมันก็เสียดายอีกนะฮะ จะเก็บไว้มันก็ใช้ไม่ได้นึกออกไหมนี่ครับอะไรเพื่อนๆลองดูนะบ้านเรานะฮะในช่วงใครที่พอมีเวลานะฮะลองเดินดูนะฮะอะไรของบ้านเรานะครับที่ไม่ใช้แน่ๆนะฮะเนี่ยครับก็เรียกว่าเอาออกไปสัญลักษณ์เป็นพลังงานลบ อะไรอีกอย่างนะไหมเพื่อนครับ บางคนคิดไม่ออกนะฮะ เขาบอกว่าของแฟนเก่านะครับ แปลกไหมแปลกไหมมันมีนะฮะหนึ่งในข้อเขาเรียกว่าเป็นของพลังงานลบนะฮะคือสิ่งใดที่ไม่ใช้แล้วแต่ว่าต้องบอกนะว่ามันแบบ มันเห็นแล้วก็มันไม่ได้ใช้งานนึกออกไหมฮะอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะแต่ถ้าของมีค่าเอาเก็บไว้ได้บางทีแบบ ให้ นาฬิกาโอ้ราคามันแพงทิ้งไปได้กระไรอย่างนี้นะโอเคนะฮะ แต่อะไรที่มันเป็นของที่เหมือนกับไม่ใช้แล้วนะฮะ เห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่เห็นแล้วก็รู้สึก เศร้าใจไม่สบายใจเห็นแล้วนี่ครับเรื่องของที่เป็นพลังงานลบนะฮะ มันไม่ใช่สิ่งไม่ดีเพียงแต่ว่ามันเห็นแล้วมีอารมณ์ด้านลบของเราเองนะฮะดิ่งลงหดหู่เศร้าเนี่ยเสียใจอะไรพวกนี้ครับเขาให้ลบออกนะฮะลบออกเลยนะครับ บางคนจะมีคนผมมีคนถามอีกอย่างนะฮะ แล้วถ้าแบบของที่คนแบบเสียชีวิตแล้วในบ้านนะฮะ ญาติพี่น้องอะไรเรานี่ครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอันเนี้ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะพอตัดสินได้นะ บางทีของคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านมีอยู่แล้วนะฮะเราเห็นแล้วเราสุขใจก็มีนะฮะเราสบายใจก็เก็บไว้นะครับของอะไรที่มันเห็นแล้วสุขใจนะฮะเก็บได้นะครับอย่าไปโอ้โหเสียดายถ้าจะไปบริจาคหรือจะทิ้งก็เสียดายโอ้รู้สึกไม่ดีเลยเศร้าใจมากอันนี้เก็บไว้นะฮะให้ไปหรือทิ้งบริจาคบางทีเศร้ากว่าอีกนะฮะแต่อะไรที่มันเป็นของที่เห็นแล้วรู้สึกหดหู่ใจไม่สบายใจเห็นแล้วรู้สึกชีวิตมันเหมือนกับ มันดิ่งๆนะฮะมันน้อยๆอะไรเงี้ยฮะนี่ครับก็เรียกว่าให้เอาออกไปนะครับ โอเคนะพอเห็นภาพนะฮะ เรียกว่าอะไรที่ไม่ใช้ให้ทิ้งหรือบริจาคข้อนี้สำคัญนะเพื่อนๆ บางที เพื่ออะไรนะฮะเขาบอกว่าทิ้งสิ่งเก่าเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่นะฮะ ของบางอย่างมันทดแทนกันนะครับบางอย่าง มันจะเข้ามาสิ่งดีๆจะเข้ามาไม่ได้ถ้าเรายังไม่ทิ้งสิ่งเก่าไปนะครับอะไรพวกนั้นนะฮะฉะนั้นก็กลายไปว่าในช่วงจากนี้ไปนะฮะ อะไรที่มันไม่ใช้เอาบริจาคนะครับให้ห้องโล่งๆบ้านโล่งๆบ้างนะครับแล้วค่อยรับสิ่งใหม่ๆเดี๋ยวถ้าจังหวะชีวิตจากนี้ไป เรารู้สึกเกิดต้องซื้ออะไรต้องใช้อะไรต้องหาอะไรใหม่ๆเข้ามาโอเคก็มาเข้ามาแทนนะครับอะไรเงี้ยฮะนี่ครับจำเป็นนะลองดูครับอะไรที่ไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ โละของนี่นะฮะ แต่ว่าอะไรที่เราเห็นเราเสียดายก็เก็บเงินนะแต่อะไรที่ไม่ใช้พอมีนะฮะ พวกกล่องพวกลังพวกอะไรที่แบบไม่รู้เก็บไว้ทำไมเหมือนกันนะนะฮะนี่ครับเดี๋ยวจะบริจาคนะฮะจำเป็นนะฮะ ทิ้งสิ่งเก่าเพื่อรับสิ่งใหม่ๆเพื่อรับโชคใหม่ๆ อะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะฮะข้อที่2ครับเพื่อครับเดี๋ยวช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะฮะ มีดาวดวงหนึ่งที่จะขยกโคจรย้ายคือดาวพฤหัสนะครับแล้วเพื่อนรู้ไหมว่าดาวพฤหัสโคจรย้ายรอบนี้เขาโคจรเป็นประ โคจรแบบ หมดพลังนะฮะดาวพฤหัสถ้าเป็นตัวแทนสัญลักษณ์คือพระนะฮะหรือพระสงฆ์พุทธรูปศาสนานะครับ มันก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะฮะเพื่อนจะได้ข่าว เกี่ยวกับเรื่องของพระหรือวัดนะฮะ ท่านชำรุดนะฮะทรุดโทรมแตกหักร้าวนะฮะ กำแพงหรือวัดนะครับหรือเจดีย์หรือโบสถ์แตกพังทรุด เนี่ยต้องซ่อมบูรณะใหม่นะครับเดี๋ยวเพื่อนจะตั้งแต่เดือนพฤษภานี้เป็นต้นไปนะฮะเดี๋ยวไปวัดไหนวัดไหนเพื่อนๆจะเห็นสิ่งหนึ่ง ที่เห็นถี่มากๆจากนี้ไปแบบผิดปกตินะฮะเลยไหม ตั้งนั่งร้านนะฮะ เพื่อบูรณะโบสถ์วัด กำแพงนะครับวิหาร แล้วก็ สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นการซ่อมวัดซ่อมโบสถ์ซ่อมพระพุทธรูปบ่อย แบบ เราไม่เคยเห็นขนาดนี้ทีขนาดนี้มาก่อนไหว้พระเก้าวัดเราจะเห็นการซ่อมบูรณะต่างๆซะ 6-7 วัดเลยอะไรเงี้ยนะฮะมันก็มีนะฮะบางคนบอกว่ามันก็ถึงเวลาใช่แต่ว่ามันถึงเวลาแบบพร้อมเพรียงกันทั่วหน้านะฮะจริงๆคือดาวพฤหัสดูเนี้ยนะครับมันเป็นสถิตินะหรือมันเป็นเรื่องของ คำพยากรณ์นะฮะว่าดาวเกี่ยวกับศาสนานะฮะมันจะมีปัญหานะครับเราอาจจะเห็นอันนี้คือกรณีของสิ่งปลูกสร้างนะฮะแตกหักร้าวพังถี่ขึ้นบ่อยขึ้น แล้วก็เรื่องของ พระสงฆ์นะฮะก็จะเห็นข่าวที่เป็นข่าวอะไรที่มันดังๆแรงๆนะฮะจากนี้ไปก็ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นหน่อยนะฮะ ข้อสำคัญที่ผมจะจูงมานะฮะก็เรียกว่าจูงความคิดนะหรือว่านำความคิดของเรานะฮะคือเหมาะจากนี้ไปนะครับสงกรานต์นี้เป็นต้นไปนะครับ เหมาะกับการทำบุญเกี่ยวกับศาสนาเพิ่มขึ้นนะฮะทำบุญศาสนาคืออะไรนะครับเอาที่เราสบายใจนะครับจะรู้สึกว่าโอ้บางคนชอบคิด วันนี้คนก็ทำบุญกันเยอะแล้วนะฮะจะทำทำไมอีกอะไรเงี้ยเอาสบายใจนะฮะเราจะไปทำวัดต่างจังหวัดก็ได้นะฮะอะไรที่เราสบายใจนะครับเราจะไปทำวัดที่รู้สึกที่นี่ขาดนะฮะอะไรโอเคก็ทำนะฮะถ้าเราหาได้ก็ทำแต่บางคนเขาก็ รู้ว่าแต่ละวัดบางที่เขาก็มีนะคือ เหมือนกับบริจาคแจกจ่ายผ่องถ่ายนะฮะไปวัดกันดารวัดอื่นวัดสาขานะครับก็มีนะฮะก็แล้วแต่ว่าโอเคทำให้ความสบายใจเลยนะครับ แต่เน้นย้ำว่าจากนี้ไปนะฮะทำ กุศลผลบุญอะไรต่างๆนานา เพิ่มเติมทำบุญเกี่ยวกับศาสนาเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะดาวพฤหัสคือดาวเกี่ยวกับศาสนาทุกคนจะมีดาวพฤหัสโคจรเป็นประนะครับเป็นต้นไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เพื่อเรียกว่า เติมพลังนะครับให้กับเทวดาประจำตัวเทวดาประจำตัวเราจะพลังอ่อนแรงนะฮะเทพเทวดานะดาวพฤหัสนะครับพลังอ่อนแรงก็จะช่วยเหลือเราได้ยากขึ้น หรือ ก็เรียกว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่จะทำบำรุงศาสนาฮะก็อาจจะเป็นช่วงแบบ หมดพลังอ่อนแรงนะฮะแบกมาเยอะแล้วนะฮะ แล้วเพราะฉะนั้นก็เน้นย้ำคือพยายามเติมหรือสร้างบุญ หรือทำบุญเกี่ยวกับศาสนานะฮะเอาตามสะดวกแล้วนะครับจะวัดใกล้บ้านหรือจะวัดที่ไหนหรือที่ไหนก็มีการซ่อมบูรณะต่างๆหรือบางคนบางที่มีบอกบุญอะไรก็ตามนะฮะทำต่อเนื่องจะดีนะฮะหรือใครบางคนเขาก็จะไปทำที่นี่โอเคเราไปช่วยเหลือหรือเราไปทำแทนหรือเราจะฝากปัจจัยไปนะฮะคือพยายามทำต่อเนื่องนะฮะแต่ทำตามกำลังนะ นี่ครับช่วยมากๆนะฮะคือเรียกว่ามันจะทำให้ดาวพฤหัสของตัวเรานะครับเข้มแข็งเข้มข้นขึ้นนะครับการสร้างกุศลเกี่ยวกับเรื่องของดาวพฤหัสก็คือทำบุญเกี่ยวกับศาสนานะฮะทำบุญเกี่ยวกับบุพการีก็ยังได้นะฮะทำกุศลนะฮะเกี่ยวกับบุพการีคนใกล้ชิดกับตัวคนที่เคยช่วยเหลือมาก่อนอะไรเงี้ยช่วงนี้ทำดีๆกับท่านนะฮะหรือก็เสริมเติมพลังงานบวกให้ท่านไว้นะครับจำเป็นนะฮะเพื่อนเนี้ยผมแค่มองว่า2ข้อเนี้ย ที่เล่าไปนะฮะเอาสิ่งที่ how to ทิ้งนะฮะอะไรที่เราใช้ไม่ได้ออกไปนะฮะหรือเราไม่ใช้บริจาคได้กุศลผลบุญด้วย ส่วนอะไรที่มันแตกหักร้าวอะไรที่เห็นแล้วมีพลังงานลบ เราไม่ต้องไปแบบเป็นมนุษย์แบบจับพลังนะฮะอันนี้ลบอันนี้บวกลบนี่บวกเพื่อนๆบางคน จับดิมีพลังงานบวกลบนะฮะมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะเรารู้สึกว่าอะไรที่ได้เห็นแล้วเราจิตหดหู่ นะครับรู้สึกไม่สบายใจนะฮะแต่จะทิ้งก็เสียดาย บางทีมันเป็นรูปถ่ายเป็นใบอะไรพวกนี้ก็ เนี่ยครับถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ผูกใจมากนักนะครับ ก็หาวิธีนะฮะจะบริจาคจะทิ้งนะฮะถ้าไม่ตัดออกมันสิ่งดีๆ พลังงานบวกดีๆหรือโชคลาภดีมันจะเข้ามาได้อย่างไรถูกไหมฮะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่าเหมาะกับการตัดหาอะไรที่แบบทิ้งหาอะไรที่บริจาคนะครับเท่าที่ทำได้นะฮะอย่าเสียดาย บางอย่างเอาไปใช้บริจาคคนอื่นให้คนอื่นเขาไป สร้างประโยชน์ได้ทันทีนะบางทีเราเก็บในห้องเก็บของมันสภาพดีอยู่เลยแต่ว่าไม่รู้จะใช้เมื่อไหร่หรือจะเอามาทำอะไรเมื่อไหร่นะฮะเราเอาไปให้ใครบางทีเขาซ่อมวันสองวันเสร็จโอ้โหเขาใช้ได้ทันทีได้ยาวเป็น10 ปีเลยนะฮะฉะนั้น สร้างประโยชน์ในสิ่งที่เราไม่ใช้ให้กับผู้อื่นที่เขาได้ประโยชน์ทันทีนะครับเนี่ยฮะลองทำนี้ข้อแรกข้อที่2คือ ทำกุศลผลบุญเกี่ยวกับศาสนานะฮะอะไรก็ตามเกี่ยวกับศาสนานะครับจริงๆทำบุญก็แค่ดาวพฤหัสนะฮะ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนอะไรบ้างก็เนี่ยฮะบุปการีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายดาวพฤหัสคือเรื่องของ ศาสนานะฮะพระวัดนะครับ แล้วก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกุศลนะครับผลบุญทำบ่อยๆทำเยอะๆทำต่อเนื่องนะฮะมันจะเติมพลังให้ดาวมันเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นถึงเวลา มันเหมือนกับเทวดาอ่อนแรงนะฮะเทวดาประจำตัวนะฮะความเชื่ออย่างนึงคือเรียกว่ามีเทวดาประจำตัวที่คอยดูแลเรานะฮะแต่ไม่ใช่ว่าต้องมาอยู่ข้างตลอดเวลานะฮะคือเรียกว่าเมื่อไหร่ที่เราทุกข์ร้อนกังวลหรือติดจุดวิกฤตนะครับ ก็มักจะมี เพื่อนๆเคยเจอไหมผมได้ยินเขาว่า ผมจะพูดคำว่ามือที่มองไม่เห็นบ่อยนะครับบางอย่างมันเป็นอะไรที่เราแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ประหลาดใจมากนะฮะบางคนเขาหลังชนพิงฝานะฮะเข้าถึงตาจนแล้วเพื่อนๆเคยเจอไหมครับชีวิตสักครั้งหนึ่งที่อับจนหนทางหลังพิงฝานะฮะตัวจะติดกำแพงอยู่แล้วนะครับ มันหาทางออกไม่ได้จริงๆนะฮะ แต่พอถึงจุดหนึ่งอยู่ๆก็มีใครมาช่วยเฉยเลย อยู่ก็มีมือที่มองไม่เห็นมาดึงเราออกไปคืออยู่สถานการณ์ก็คลี่คลายเฉยเลยนะฮะเขามีความเชื่ออย่างนะฮะนอกจากบุญกุศลส่วนตัวที่เราสร้างแล้ว เขาเชื่อว่ามีเทพเทวดานะฮะที่คอยอารักษ์นะก็คือปกปักรักษาเราอยู่นะครับนี่ครับคอยปกปักรักษาคอยเมื่อไหร่ที่เข้าตาจนที่สุดเขาถึงช่วยนะครับ เทวดาก็จะปล่อยให้เราเหมือนกับเวลาถ้าเราเปรียบเทียบนะก็เหมือนกับครูอาจารย์พ่อแม่นะฮะ เขาก็สอนสั่งทั่วไปแล้วก็ปล่อยให้เราลองผิดลองถูกนะฮะอาจจะเดือดร้อนบ้างเจ็บตัวบ้างก็จะมองเราอย่างเดียวแต่พอถึงจุดที่เขาเห็นว่า ถ้าไม่ช่วยเนี่ยมันไม่รอดแน่ เขาถึงยื่นมือมาช่วยดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราอับจนหนทางหรือเข้าตาจนสุด แล้วอยู่ๆก็มีอะไรที่ทำให้เราออกจากจุดนั้นได้ เขาเชื่อว่านี่คือเทวดาประจำตัวนะฮะ แล้วมองเขาก็มองย้อนถามไปนะพระคุณเจ้าบางท่านก็บอกว่าเทวดาประจำตัวนะ มันไม่ใช่ใครอื่นไกลนะฮะมันว่าจะเป็นบรรพบุรุษของเราเองนะหรือว่าคนที่เราเคยผูกบุญร่วมด้วยนะแล้วเขาก็จะอาจจะยังไม่เกิดหรือว่าเขาก็จะล้มหายตายจากเป็นบรรพบุรุษเก่าๆของเรานะครับจะมาช่วยลูกหลานแต่ว่าไม่ได้แบบตามติดนะฮะเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ทุกข์ร้อนกังวลที่สุดนะฮะ ถึงเวลานั้นนะฮะเขาจะมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทำบุญเกี่ยวกับทั้งศาสนานะฮะทำบุญเกี่ยวกับเทวดานะครับต่างๆที่ดูแลเราดูแลบุพการีเรานะฮะดูแลคนที่รักดูแลบ้านเรือนของเราทรัพย์สินของเรานะครับหรือคนที่รักนะฮะต่างๆเนี่ย เติมบุญให้เขาบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสโคจรเดือนพฤษภาโคจรเป็นประอ่อนแรงอ่อนพลังนะฮะ คนจะช่วยเราจะยากขึ้น มือที่มองไม่เห็น อาจจะมือสั่นๆหน่อยจะค่อยๆดึงแรงมันน้อยเหลือเกินนะฮะกลายเป็นเอาไว้ช่วยเรายกให้เราขึ้นมาจากจุดที่ล้มอยู่ กว่าจะยกขึ้นมาได้โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินครับเติมพลังให้นะนี่แหละเครื่องดื่มชูกำลังเดี๋ยวท่านจะมีกำลังในการช่วยเครื่องดื่มชูกำลังของเทวดาก็คือบุญนะครับ จำเป็นนะเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาฮะวันนี้ผมพูด2เรื่องนะฮะที่ ในช่วงสงกรานต์นี้ถ้ามีโอกาสทำได้ทำเคลียร์ได้เคลียร์ทิ้งได้ทิ้งบริจาคได้บริจาคหาโอกาสทำบุญสร้างกุศลนะฮะจริงๆทำบุญอะไรก็ได้นะ เพราะบุญมันคือชื่อของความสุขนะครับทำสิ่งใดที่มีความสุขคุณทำกับ คนพิการคนชรานะฮะ ทุนการศึกษาทำบุญกับแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับที่เขาเดือดร้อนนะฮะเราช่วยก็ได้นะฮะมันก็เป็นกุศลนะฮะง่ายคือเป็นการสร้างกุศล เพิ่มเติมให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสโคจรเป็นประหมดแรงหมดพลังนะ ทำบุญมากเท่าไหร่นะครับกำลังในการช่วยที่จะยกเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะเทวดาใช้พลังมหาศาลมากกว่าปกตินะฮะฉะนั้นเราก็เติมพลังให้นะครับสร้างกุศลแล้วก็แผ่เมตตานะฮะให้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเนี่ยครับ โอเคนะฮะเพื่อนๆพอเห็นภาพนะครับ เนี่ยสงกรานต์นี้ก็มี2เรื่องที่ฝากไว้นะครับทำก็ดีนะทำแล้วอย่าลืมบอกลูกหลานแล้วก็บริวารหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะทำแล้วก็บอกกับ เรียกว่าแฟนเราบุปการีเราลูกเรานะฮะก็ ให้ท่านนะฮะอุทิศให้ท่านนะครับหรือว่าทำบุญเผื่อทำบุญฝากนะฮะเติมพลังให้เขาไม่ทำเราทำให้ได้อยู่นะครับ โอเคนะฮะเพราะเดี๋ยวจากนี้ไป เดี๋ยวเดือนพฤษภาชีวิตคนชีวิตเราและใครหลายคนจะไม่เหมือนเดิมแน่ๆนะฮะเราใช้บุญปูทางก่อนนะฮะสะสมแต้มบุญสะสมเสบียงบุญก่อนนะ ถึงเวลาเอาจนหนทางที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญกุศลจะมาช่วยเราในทุกๆ ครั้งทำให้เราหลุดจากจุดวิกฤตเสมอนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆเคยเจอวิกฤตของชีวิตแน่ๆ เพื่อนๆพอจำได้ไหมเราอาจจะเคยเจอวิกฤตของงาน อาจจะเคยเจอจุดวิกฤตของเงินทองหรือเรื่องของคดีความบางคนอาจจะเคยเจอ ทุกข์และกรรมลำบากนะฮะชีวิตระยับมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรก็ตามนะฮะ แล้ว หรือสุขภาพร่างกายเคยป่วยหนักแทบจะตายแล้วนะฮะ อยู่ๆมันมีอะไรก็ตามที่ดึงเราขึ้นมาจากจุดนั้นแบบที่เรางงๆหรือแบบที่เราไม่คาดคิดอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้หรือใครก็ได้นะฮะแต่สถานการณ์ต่างๆในทุกครั้งที่มันที่สุดแล้วแต่มันรอดมาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย สิ่งนี้ฮะบางคนอาจจะเกิดหลังจากนี้นะครับหลังพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยบางคนบางดวงชะตาบางราศีจะเกิดสิ่งนี้นะครับคือชีวิต จนแต้ม แล้ว สิ่งที่เราจะทำอย่างนี้ไปมันจะดึง หรือจะเป็นตัวช่วยนะฮะทำให้เราฟื้นขึ้นมา ในอนาคตในครั้งที่เรากำลังแย่ได้นะครับโอเคนะฮะเพื่อนๆพอเห็นภาพนะ ก็ คุยกันคือวันหยุดนะครับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะฮะสิ่งใดที่คิดทำที่เราหวังตั้งใจนะฮะขอให้ชีวิตดีขึ้นนะฮะอะไรก็ตามก็ไม่ต้องอวยพรเยอะนะ ขอให้ทุกชีวิตโชคดีขึ้นนะครับหลังจากฟังคลิปนี้จบขอให้เพื่อนๆและทุกคนในครอบครัว ของเพื่อนๆนะฮะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ โชคดีครับ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะฮะบ๊ายบายครับ